สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คุณแม่ภนิดากับแฟชั่นสุดล้ำเข็มขัด Gucci กลับหัว เรียกได้ว่าถูกจับตาเป็นอย่างมากสำหรับนางภนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโม นิดาหลังจากเดินทางมาไกล่เกลี่ยคดีแตงโมในศาลสำเร็จและถอนชื่อจากการเป็นโจทก์ร่วมโดยได้รับเงินชดเชยมูลค่ารวมเกือบสิบล้านบาทตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุด ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินในลุคที่ใส่มาไกล่เกลี่ยคดีแตงโม นิดาจาก เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวจนเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งในโซเชียลกับแฟชั่นของคุณแม่และลุคเก๋ๆกับท่าทางที่ดูสดใสมีความยิ้มแย้มโบกมือทักทายนอกจากนี้หลายคนยังอดโฟกัสไปที่เข็มขัดแบรนด์เนม Gucci ที่เอวของคุณแม่ไม่ได้เพราะคุณแม่ใส่แบบโลโก้กลับหัวอยู่จนคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันรัวๆบางก็ว่าเป็นมิติใหม่แห่งการใส่เข็มขัดมีความแนวฉีกทุกกฎบางก็แซวว่าสงสัยคุณแม่จะรีบเลยไม่ทันเช็คให้ดีก่อนบางก็ว่าเป็นสไตล์ใส่เลี่ยงลิขสิทธิ์หรือเปล่าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ